ที่ว่าอยากสมัครเวียกเนาะ
แดดเป็นแดดทุกคนเอ้ย
รู้สึกว่ามักตอนเช้าบ่มักอยู่เฮือนตอนกลางคืนก็บ่มักอยู่เฮือนมักขับรถ ผู้ใดอันนี้เขาไปถามเองเลยจะได้แท้ได้ลูกค้าเราขอแจ้งทานขยันและก็หักในการขนส่งเราลูกค้าหักในเรียกบริการแบบนี้มาสมัครกันได้เลยนั่นก็คือเรามาทำสมัครสี่ร้อยตำแหน่งรายได้เป็น
คือตอนนี้ทุกคน อยากเบิ่งจักคู่หนึ่งแล้วก็สิกลับแล้วนี่นะ มันฮ้อนทุกคนมันฮ้อนบ่ไหวแดดเป็นแดดเลย มีลุ้นมีลุ้นทุกคน คู่นี้บ่ฮู้ว่าอันใดเจอกับใดเนาะตัวนี้ โอ้โอ้แซงมาแล้วแซงมาแล้วแซงมาแล้ว มามามาเอาไว้ไว้ถือว่าได้เห็นคู่หนึ่งแล้วเนาะดีใจแล้วถือว่ามาฮอดแล้วมาเถิงแล้วสบายดีทุกคนสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุกบ่าวลาวใต้เด้อทุกคนเด้อทุกคนมื้อนี้มาบุญส่งเรือ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกลางเว็นทุกคน แดดเป็นแดดเลย
สบายดีค่ะถามกันได้เนาะหรือว่า
คนมัน
บัญชี
บ่หลายอยู่แล้วกลางเว็นนะบ่มีไผมาสู้แดดดอกทุกคนเอ้ย
ได้ลูกค้าเนาะ หาฝากเบอร์ก่อนก็ได้เนาะลูกค้ามื้อนี้มื้อสุดท้ายกันแล้วที่ว่าเขาจะจัดส่ง
น้อยนัก ก็เลยว่ามาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งทุกคน
ได้เนาะ ที่ว่าอยากสมัครเวียกเนาะ
แดดเป็นแดดทุกคนเอ้ย
รู้สึกว่ามักตอนเช้าบ่มักอยู่เฮือนตอนกลางคืนก็บ่มักอยู่เฮือนมักขับรถแต่เป็นพิเศษทางกองกองหลายคนก็อาจจะฮู้อยู่เนาะกองกองสีส้มของเราก็ไปจ้างผู้ใดอันนี้เขาไปถามเองเลยจะได้แท้ได้ลูกค้าเราขอแจ้งทานขยันและก็หักในการขนส่งเราลูกค้าหักในเรียกบริการแบบนี้มาสมัครกันได้เลยนั่นก็คือเรามาทำสมัครสี่ร้อยตำแหน่งรายได้เป็นห้าหาชาวล้านต่อเดือนเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แคมป์น้ำก่อน
มาลุ้นกันเลย
บริษัทมีรถให้ขับแต่ที่บ่มีอย่างเบิดโตเลยเบิดโตบ่มีอย่างอยากเฮ็ดแต่เวียกนอกจากความซื่อสัตย์ขยันอดทนเนาะบ่มีบ่มีรถบ่เป็นหยังเนาะบริษัทเรามีรถให้บ่มีใบขับขี่ก็สามารถสมัครได้เรามีประกันภัยอุบัติเหตุให้พร้อมและมีฐาน
อู้บ่ไหวบ่ไหวแดดหลาย มาทุกคนผู้ดีได้คันห่มได้คันห่มมาแล้ว คนคนก็หลายเติบเลยทุกคน เห็นว่าจะซี่ก็ก็สู้สู้อยู่
ยังพักยกนะฮอบซิงอ่ะนะสร้างน้ำนองส่งซิงเลย
อ่า อันใดกับอันใดอ้ายสิ่งหั่น
นี่แหละสี่โมงนี่นี่พวกธนาคารจ้างมา
เออ ธนาคาร
นี่ เจดีพีเออเขาของเส้มมาตลอด
เจดีบี กับกับหยัง
กับพวกนี่เลยแถวไปทางหาดสวนทางนั้น
เออ โอเค ทุกคนตามนั้น เพิ่นแข่งแล้ว เพิ่นแข่งแล้วแล้วแต่ว่ายังเป็นรอบชิงชนะเลิศทุกคน ธนาคาร เจ ดี บี เขาเขาซิงแน่นอนอยู่แล้วธนาคารเนาะเขาเจ้าทุกปีดอกพวกนี้นะ เขาไปทุกหลวงพระบางเขาก็ไปได้ทุกคนพวกนี้นะพวก เจ ดี บี นี่นะธนาคารตอนนี้เพิ่นพักเบรกเบิ่งนี่พักเบรกแต่ว่าเฮาสิท่าเบิ่งนี่บ่ไหวติแดดหลายท่าบ่ได้ติบ่ทุกคนเอ้ยมีแต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศประมาณนี้ให้เบิ่งจะสู้ขนาดเนาะอันนี้แม่นบ่ฮู้ว่าเรือโอ้ธนาคารเป็นของธนาคาร เจ ดี บี ทุกคนเรือลำนี้นะลำที่เขาซิ่งมาเบิ่งทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆเพื่อจักจักลำก็ยังบ่ฮู้สองสี่หกเจ็ดแต่เบิ่งอยู่นี่นี่ประมาณเจ็ดแต่มันน่าจะกลายอีกทุกคนเลยอันนี้เบิ่งตามเท้าที่เห็นเนาะแต่ข้อยคิดว่าน่าจะกลายเจ็ดอยู่แล้วสำหรับเรือเรือแข่งอันนั้นแม่นสีพายเพิ่นลงเรือแล้วบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเริ่มช่วงแล้วบ่ทุกคนเห็นบ่เป็นของอ่าธนาคารลงเรือแล้วมาลุ้นกันทุกคนน่าจะได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะ
อ๋อนอนแรก
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังลงเรือมามาเบิ่งนำกันทุกคนอาจจะได้เห็นตอนเพิ่นแข่งเนาะเด้กำลังลง บ่ได้ใส่ไมค์เด้อทุกคนเด้อ ได้ยินชัดเจนอยู่บ่ล่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราใส่ไมค์แต่ว่ารู้สึกว่าเสียงไมค์มันบ่โอเค มันบ่นุ่มนะทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้ใส่ เอาออก เออทุกคน แก้ข่าว น่าจะบ่แม่น น่าจะบ่แม่นของธนาคารทุกคน เพราะว่าเรือธนาคารอยู่นี่ เห็นบ่อยู่นี่ แต่อยู่นั่นบ่ฮู้ว่าแม่นของภาคส่วนใด ขอโทษหลายๆทุกคนบ่แน่ใจกัน หรือว่าคู่แข่งที่สิแข่งอันนี้นี่บ่โตสิแข่งเอาที่หนึ่งนี่บ่กับธนาคารนี่บ่น่าจะได้เห็นแต่คู่นี้เด้อทุกคนเด้อเพราะว่าบ่ไหวหลายแดด มีแต่ว่าเราสิถ่ายให้เบิ่งคู่นี้แล้วก็สิกลับแล้วทุกคนเอ้ยบ่ไหวแดดหลายร้อนหลายถ้าติดตามเบิ่งทุกคนจักหน่อยจักหน่อยกำลังออกไปอันนั้นแม่นเส้นไส้ทุกคนเห็นบ่เส้นไส้คนอยู่ลุ่มคนก็สู้ขนาดนะคนนี่ไปแล้วไปแล้วมาลุ้นกันทุกคน ว่าสีใดสิชนะ เพราะว่าเราบ่ฮู้เด้ว่าเป็นเรือภาคส่วนใดเนาะเบิ่งก่อนบ่ได้เอาคันร่มมานี่แม่นว่า คือสิอยู่บ่ได้ฮ้อนเท่าเดี๋ยวนี้ดอก เพราะว่ามันแดดหลายทุกคนเอ้ยบ่ไหว แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่เราได้มาเบิ่งอยู่นครหลวงจังซี้โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนบ่แม่นทุกคน เขาลองซื่อๆอันนี้แม่นการวอร์มทุกคนอันนี้เป็นการวอร์มของเพิ่นอันนี้แม่นหยังนี่ของภาคส่วนใดบ้านใดนี่แนมบ่เห็นเว้ยบ่เห็นชื่อ มันเป็นน้ำนิ่งเลยทุกคนบ่ได้แม่นน้ำไหลเด้สำหรับคลองตัวนี้นะน่าจะเป็นห้าสิบห้าฝีพายแหละเรือลำนี้ระดับนี้ละหมดทุกคนบ่มีลำน้อยนะมาลุ้นมาลุ้นทุกคนลุ้นไปนำแดดไปนำร้อนไปนำโอ้อันนี้ก็บ่แม่นอันนี้ก็เป็นการวอร์มกันทุกคนหลักๆเลยน่าจะแม่นห้าสิบห้าฝีพายบ่แหละประมาณบ่แหละเป็นน้ำนิ่งเนาะมันก็คือบ่ลดๆๆๆเลยคันว่าเออคันว่าแบบน้ำไหลจั่งซี้นี่โอ๊ยจวดๆๆโลดแหล้วทุกคนเอ้ยมาอีกแล้วอันนี้เป็นลำสีเสื้อสีขาวตัวนี้นะขาวเขียวธนาคารตัวนี้นะแม่นบ่แม่นอีหลีธนาคารทุกคน เจ ดี บี ตัวนี้นะบ่แม่นอันนี้มันนาวาศักดิ์สิทธิ์ทุกคนขอโทษโอ้นี่ว่ะเรือเรือนาวาศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่ดังในเรือตัวนี้นะในนครหลวงเวียงจันทน์ในลาวดังในเรือลำนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์ไปแข่งอยู่ไสหรือว่าแข่งแต่พี่วะลงไปหลุมพุ่นวะบ่วะบ่แม่นติคือตอนนี้ทุกคนอยากเบิ่งจักคู่หนึ่งแล้วก็สิกลับแล้วนี่นะมันร้อนทุกคนมันร้อนบ่ไหวแดดเป็นแดดเลยโอ้สู้บ่ได้แดดหลายเด้ทุกคนเห็นบ่พู้นน่ะตะเว็นโอ้ อันนี้เพิ่นสิปล่อยแล้วเพิ่นสิปล่อยแล้วทุกคน มาลุ้นกันมาลุ้นกัน นี่แม่นธนาคารทุกคน ธนาคาร เจ ดี บี กำลังลงเรือตัวเนี้ย อันนี้จะแม่นธนาคารแท้บัดนี้นะกำลังลง พวกนี้ก็จะซ้อมอย่างดีเลยทุกคน ก่อนเขาสิมาแข่ง ซ้อมไปซ้อมนะ ลงแล้ว เริ่มลงเรือแล้ว บรรดานักกีฬาแต่ละทีมแต่ละทีมเนาะ ฝั่งนั้นก็แม่นมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน มาแล้วเอ็นบอมาแล้ว มีลุ้นมีลุ้นทุกคน คู่นี้บ่ฮู้ว่าอันใดเจอกับใดเนาะตัวนี้ โอ้แซงมาแล้วแซงมาแล้วแซงมาแล้ว มามามาเอาไว้ไว้แซงโอ้ หมดแล้ว สีฟ้าทุกคน สีฟ้าชนะ สีขาว แข่งสุดนี่นะ รอบนี้นะ ฟ้าชนะขาว โอ้ สุดยอด สุดยอด ได้เห็นแล้วทุกคน ถือว่าได้เห็นคู่หนึ่งแล้วเนาะ ดีใจแล้ว ถือว่ามาฮอดแล้ว มาถึงแล้ว มีแต่ว่าสิได้กลับได้ทุกคนเอ้ย ขอโทษหลายๆที่เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจนเขาแข่งแล้วเนาะ มีแต่ว่าเฮาสิมาอัปเดตตามหลังทุกคน ว่าผู้ใดชนะ ว่าผู้ใดได้ที่หนึ่งที่สองเนาะ ตอนนี้เฮาบ่ไหวแล้ว มันแดดทุกคนเอ้ย มีแต่ว่าสิได้กลับแล้วทุกคนเอ้ย อยากเบิ่งอยู่แต่ว่าเฮาสู้แดดบ่ได้ สิเป็นวิน ถือว่าได้เห็นแล้วทุกคนเอ้ย คู่หนึ่ง ขอโทษหลายๆเด้อที่เฮาบ่สามารถถ่ายจนจบได้ทุกคน อันนี้แม่นคู่ที่แข่งไปแล้วทุกคน สีฟ้าชนะ สีขาว ขอโทษเนาะที่เฮากำข้อมูลเกี่ยวกับประเภทเรือบ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเป็นของประเภท เอ้อ บ่ฮู้ว่าเป็นของภาคส่วนใดของทีมงานใดเนาะ ชื่อบ่ฮู้อีก ขอโทษหลายๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้กำข้อมูลตัวนี้มานะ ฮู้แต่บางลำ เอาตัวนี้คือเอาขึ้นละ ตัวนี้น่าจะแข่งแล้วแหละตินี่ทุกคนนี่ เห็นเอาขึ้นแล้วเนี่ย มาทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาสรุปเนาะว่างานแข่งเรืออยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะว่าผู้ใดได้ที่หนึ่งที่สองหรือว่าที่สามเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาสรุปให้ทุกคนฟังเนาะ สำหรับอ่าเป็นเรือประเภทชายนี่แม่นธนาคารร่วมพัฒนาลาวทุกคนได้ที่หนึ่ง ส่วนที่สองนี่แม่นธนาคารพัฒนาลาวกัน แต่ว่าเป็น แอล ดี บี ทุกคน ส่วนที่สามนี่แม่นเป็นบริษัทแสนไซทุกคนจากบริคำไซเนาะ บัดนี้เฮามาเบิ่งเรือสวงประเภทหญิงทุกคน สำหรับที่หนึ่งนี่แม่นเรือสวงธิดาสายแว่นน้องนาวิน อูโศกไซทุกคน และสำหรับที่สองนี่แม่นบริษัท สาม บี ทุกคน นครนาวาได้ที่สองเนาะ สำหรับที่สามนี่แม่นเรือสวงเจ้าแม่นางน้อยทุกคน สำหรับข้อมูลตัวนี้แม่นเฮาได้จากเพจดังอยู่อยู่ใน Facebook เนาะทุกคนเนาะ ตามนี้เลยเฮาก็ไปเอาของเพิ่นมาเบิ่งเนาะ เอาละทุกคนมีแต่ว่าเฮาสิฝากไว้ท้ายคลิปเนาะว่าเฮาสิขึ้นให้เบิ่งทุกคน มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ทุกคนเจอกันใหม่เด้อขอบใจที่เข้ามาเบิ่งขอบใจที่เข้ามาติดตามเนาะทุกคนเนาะ ขอโทษหลายๆที่เฮาบ่สามารถถ่ายจนจบงานได้ทุกคนเพราะว่ามันร้อนนะทุกคนบ่ไหวแดดโพด มีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้ทุกคนเจอกันใหม่สบายดี。